คือกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยฝ่ายความมั่นคงเขาก็ประเมินอนาคตเอาไว้เป็นสองบริบท คือหนึ่งหลังจากนี้นะความนิยมของพรรคก้าวไกล น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเพราะว่า
คือสูงสุดแล้วตอนนี้
ใช่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีพรรคสองลุงเข้ามาเป็นข้อเปรียบเทียบ
อืม
กระแสเบื่อลุงตอนนั้นลามเป็นว่าไม่เอาเผด็จการเนี่ยมันเอามาขายได้
ค่ะ
เอามาเป็นประเด็นหาเสียงได้ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่เลือกตั้งครั้งถัดไปไม่มีลุงแล้วนะไม่มีคำว่าเผด็จการแล้วนะคือนี่คือการจับมือกันแบบเลือกตั้งประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ไอ้มอตโต้มีลุงไม่มีเรามันใช้ไม่ได้แล้ว
มันก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับก้าวไกลเองส่วนหนึ่งก็มีปัญหาการจัดการภายในพฤติกรรมของสสบางคนอาจจะทำให้คนที่เคยเลือกจะเปลี่ยนใจไหมจะถอยห่างไปหรือเปล่ากระแสความนิยมที่ว่านี้ไม่ได้นับเด็กหรือคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะมีสิทธิ์เลือกตั้งที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม New Voter ในการเลือกตั้งหนหน้านะครับซึ่งก็จะมีคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
และกลุ่มนี้ก็คงจะเป็นแฟนคลับพรรคก้าวไกลจำนวนมาก
ค่ะ
สองก็คือความนิยมของพรรคก้าวไกลเนี่ยยังถือว่าไปต่อได้อีกมีปัจจัยหนุนครับคือรัฐบาลเพื่อไทยเองถ้าล้มเหลวการฟื้นคืนเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็จะกระทบมาเข้าทางก้าวไกลโครงการเมกะโปรเจกต์ที่หาเสียงเอาไว้ถ้าทำไม่ได้ค่าแรงดิจิตอลวอลเล็ตซอฟต์พาวเวอร์แลนด์บริดจ์แบบนี้ มีปัญหากันภายในพรรคร่วมรัฐบาลเอง พรรคภูมิใจไทยถูกยุบหรือมีปัญหาการทุจริต นี่ก็ต้องจับตามองว่ามันก็จะไปหนุนความนิยมของพรรคก้าวไกลได้เช่นกัน
อ๋อ พูดง่ายๆคือคนอื่นพลาด
ครับและถ้าสถานการณ์เป็นไปในบริบทที่สองเนี่ยก็มีโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะแลนสไลด์หรือว่าได้สสเพิ่มขึ้นกว่าปีหกหกมากแม้ว่าจะไม่แลนสไลด์แต่ก็ใกล้เคียง นี่คือมุมมองของฝ่ายความมั่นคงที่เขาคุมยุทธศาสตร์ฝ่ายผู้มีอำนาจเขาก็ยังมองว่าปัญหาของก้าวไกลยังมีเวลาจัดการและไม่ใช่ภารกิจเฉพาะหน้าในขณะนี้
โอ้โห
นะนี่คือส่วนของพรรคก้าวไกล
คำถามคือที่คุณบอกว่าภารกิจเฉพาะหน้าปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ณ ตอนนี้มันคืออะไรล่ะ ที่จะต้องเพ่งต้องโฟกัสลงไปนะคะ คำตอบมาจากคนนี้ค่ะ ดรแดน ศาสตราจารย์ ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะ ประธานสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาหรือว่า ไอ เอฟ ดี ดรแดนเนี่ยเริ่มต้นอธิบายถึงลักษณะพิเศษของการเมืองไทยก่อน เออ บ้านเรา special นะ พิเศษนะ หมายความว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ชี้ขาดหรือว่าชี้เป็นชี้ตายกันที่องคาพยพการเมืองตามกฎหมาย หมายถึงรัฐบาลฝ่ายค้านสภา แต่บ้านเราค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่ารัฐเชิงลึก รัฐเชิงตื้น ปรมาณูทางการเมือง อธิบายความหมายดีกว่า รัฐเชิงลึกหมายถึงภาคีเครือข่ายนอกรัฐบาลที่มีพลานุภาพสูงยิ่งในทางการเมือง รัฐเชิงตื้น หมายถึงรัฐบาลตามกฎหมาย ปรมาณูทางการเมืองหมายถึงอดีตนายกทักษิณ โอ้โห มันดูซับซ้อนเนาะอธิบายต่อว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มีพลังพิเศษ ดร.แดนบอกนะคะ พลังพิเศษเรียกว่าปรมาณูทางการเมือง มีพลานุภาพในตัวเอง เป็นได้ทั้งปรมาณูเพื่อสันติ หรือปรมาณูเพื่อทำลายล้าง จังหวะทางการเมืองช่วง สามถึง สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้นะคะ จะสำคัญที่สุดเลย โดยอดีตนายกทักษิณต้องระมัดระวังตัดสินใจให้ดีว่าจะไปทางไหน แล้วก็ต้องเข้าใจสภาพสังคมไทยจริงๆนะ ว่าพลานุภาพในสังคมไทย รัฐเชิงลึกยังมีมหาศาลนะคะ แล้วก็มีพลังอำนาจลึกซึ้งมาก ในที่นี้หมายถึงภาคีเครือข่ายนอกรัฐบาลนั่นแหละ ซึ่งตัวของคุณทักษิณไม่ได้มีอำนาจหรือบงการรัฐเชิงลึกได้ ส่วนรัฐเชิงตื้นที่เป็นรัฐบาลตามกฎหมายที่คุณทักษิณมีบารมีเหนืออยู่ณตอนนี้ไม่ได้ลึกซึ้งและก็ต้องระวังรัฐเชิงลึกอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคะเขาสัมพันธ์กัน drdanบอกว่ารัฐเชิงลึก อำนาจข้างนอกอะเนาะจะคำนึงถึงดุลยภาพของภาคีต่างๆในบ้านเมืองทำให้ทุกภาคีลงตัวอย่างแท้จริงปัญหาณตอนนี้นะคะคือดุลยภาพมันเกิดยากในประเด็นสำคัญที่กำลังล่อแหลมมากนั่นก็คือกรณีที่อดีตนายกทักษิณกำลังจะได้รับการพักโทษแล้วก็กลับไปอยู่บ้านโดยที่ยังไม่ได้รับโทษจริงๆเลยแม้โดยธรรมชาติของมนุษย์นะคะจะไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองผิดแล้วก็ไม่มีใครอยากรับโทษก็เถอะแต่พอเป็นผู้นำทางการเมืองต้องคำนึงถึงบริบทอื่นในสังคมด้วยเพราะฉะนั้น drdanวิเคราะห์ว่าถ้าอดีตนายกทักษิณทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้เนี่ยเดินหน้าไปเรื่อยๆพอถึงจุดที่เลยดุลยภาพจะเป็นเหตุทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้กลับมา เพราะว่าทำให้ภาคีเครือข่ายนอกรัฐบาลเขาหวาดหวั่นเขาไม่มั่นคงเนื่องจากว่าพลานุภาพของอดีตนายกทักษิณจะมากเกินกว่าที่หลายภาคีในรัฐเชิงลึกเขายอมรับได้สุดท้าย สันติภาพในสังคมมันจะไม่เกิดความมั่นคงรอมชอมมันจะเกิดยาก
อืม drdanย้อนความให้ฟังแบบนี้ครับว่าการที่อดีตนายกทักษิณได้กลับบ้านเพราะความจำเป็นทางการเมืองบังคับให้การต่อสู้ในสนามเลือกตั้งรอบหน้าพรรคก้าวไกลจะชื่ออะไรก็ตามเนี่ยถือว่ายิ่งมีแต้มต่อที่สูงจึงต้องหาพรรคคู่แข่งมาต่อกรและการมีมีการเลือกพรรคเพื่อไทยให้รับหน้าที่นี้ซึ่งเป็นพรรคที่อดีตนายกทักษิณมีอิทธิพลอยู่คู่ต่อสู้นี้ดูจะสมน้ำสมเนื้อถ้าสู้ได้ในสภาพแวดล้อมที่มีดุลยภาพพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นพรรคที่ถูกเลือกต่อไปแต่ครับแต่ถ้าหากมีการเดินล้ำไปถึงจุดที่ภาคีเครือข่ายอื่นไม่ลงตัวรัฐเชิงลึกที่ drdanอธิบายว่าคุณทักษิณคงจะไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะยอมไม่ได้ก็ได้แล้วก็จะแปลงสภาพอดีตนายกทักษิณจากปรมาณูเพื่อสันติเป็นปรมาณูเพื่อทำลายล้าง
อืม โอ้
และนับจากนั้นความเดือดร้อนอย่างหนักจะนำมาสู่อดีตนายกและพรรคเพื่อไทยฉะนั้นถ้ายอมถอยบางก้าวให้สมการการเมืองไม่เกิดสภาพไร้ดุลยภาพทุกอย่างเดินหน้าต่อไปตามปกติแต่ถ้าหากไม่รอมชอมไม่ยอมเสียสละความวุ่นวายก็จะเกิดแล้วก็อาจจะลามถึงตัวอดีตนายกรวมถึงพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้ และสุดท้าย drdanมองแบบนี้ครับว่า นักคาดการณ์นะว่าสถานการณ์ขณะนี้น่ากังวลมากมันจะส่งผลต่อสมการการเมืองในอนาคตอย่างมหาศาลผู้เล่นหลักในสนามการเมืองจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่าสมการมันจะพลิกคว่ำอย่างร้ายแรง
โอ้
สุดท้ายอาจจะจบลงโดยใช้ระบบไม่ปกติเข้ามาจัดการทำให้ประเทศไทย ทำให้คนไทยต้องไปเผชิญแรงกดดันนานาชาติอีกรอบหนึ่งก็คงจะเข้าใจในความหมายนี้แหละว่าหมายถึงอะไร
ไม่นะ ไม่เอาแล้ว
อำนาจนอกระบบเข้ามาหรือเปล่า
โอ้โห แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม รัฐเชิงลึกที่หมายถึงภาคีเครือข่ายนอกรัฐบาลอำนาจอื่นๆนอกเหนือจากในรัฐบาลเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีพลานุภาพสูงยิ่งเนี่ยยกตัวอย่างดูสักหน่อยไหมจะได้เห็นภาพง่ายๆเพราะว่าดรแดนบอกว่าผมเห็นว่ามีสัญญาณเตือนมาแล้วและสัญญาณเตือนนี้เป็นรูปธรรมด้วยนะคะเป็นข้อๆเลยนะหนึ่งร่างรายงานปปชเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
ทำไมต้องปล่อยออกมาเวลานี้อย่างเงี้ยเป็นการส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าใช่ไหม สองคำตอบของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ตอบเหมือนไม่ตอบอะค่ะในประเด็นการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านอย่างเงี้ยส่งสัญญาณเตือนว่าไปต่อไม่ได้และถ้าตัดสินใจผิดอาจถึงการล่มสลายอย่างนั้นใช่ไหมสามค่ะสวไงสวกลุ่มที่เคยเลือกนายกเศรษฐาเพื่อแสดงบทบาทรอมชอมกันแก้ปัญหาการเมืองเฉพาะหน้าอ้าวมาร่วมลงชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการโหวตลงมติก็เถอะแต่เป็นสัญญาณไหมล่ะชัดเจนไหมล่ะว่าความอึดอัดได้เกิดขึ้นแล้วสัญญาณเหล่านี้ดรแดนบอกว่าชัดเจนนะในมุมของเขานะคะเพราะฉะนั้นการเมืองต้องรอมชอมต้องพบกันครึ่งทางหาทางออกให้ทุกฝ่ายอย่างมีน้ำจิตน้ำใจอย่าให้มันอึดอัดเกินไปไม่อย่างนั้นปัญหาจะลามจากไม้ขีดไฟก้านเดียวยังมีข้อสี่อีกค่ะการรอดคดีหุ้นของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลอาจจะรอดคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยดรแดนเขามองว่ารอดทั้งสองอย่างไงอาจจะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งอันนี้ต้องรอดูพุธหน้าอย่างเดียวยังตอบไม่ได้นะคะแต่ถ้ารอด พุธหน้านะอาจจะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ส่งถึงชายชั้นสิบสี่ ส่งถึงว่าเส้นทางทางการเมืองในการเอาชนะเลือกตั้งหนหน้าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วนะ นี่นะคะบทวิเคราะห์จากดรแดนค่ะ